สวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ย6 โมงนิดๆนะครับ น่าจะคลึ้มนิดๆพี่หนุ่มพามาดูบ้านหลังนี้ฮะ บ้านราชพฤกษ์3อยู่ในทำเลคลองหนึ่งคลองหลวงนะครับ อยู่ในซอยแมนฮัตตันนี่เองนะฮะ ท่านใดที่อยู่ในโซนของนิคมนวนครนะฮะกำลังมองหาบ้านหลังมุมหลังใหญ่ๆหน่อยนะฮะมาดูหลังนี้กันนะครับซึ่งก็เป็นหลังมุมนะครับ ตกแต่งรีโนเวทใหม่เรียบร้อยแล้ว พร้อมอยู่เลย เดี๋ยวพี่หนุ่มพาไปดูกันนะครับ หลังนี้เนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ สีเทา โมเดิร์นนะครับ ตัดด้วยขาวนะฮะสไตล์ออกแนวยุโรปเลยนะฮะหลังเบ้อเร่อเลยนะครับก็มีขนาดถึง 20 ตารางวาเลยนะฮะ ก็ตกแต่งต่อเติมรีโนเวทใหม่สวยๆเลยนะฮะนี่ดูไฟนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่หนุ่มพาดูคร่าวๆนะครับ อย่างเร็วๆเลยนะครับปูกระเบื้องโรงจอดรถนะฮะ สไตล์อิฐบล็อกเหลี่ยมเป็นชั้นเลยนะครับนี่นะฮะไฟนี่โอ้1 2 3 4 5 6 7ดวงเลย สวยๆทั้งนั้นเลยฮะตอนนี้นี่อากาศออกครึ้มๆนี่นิดนึงนะฮะก็เลยทำให้ดูบ้านเนี่ยแสง สว่างสวยเลยนะครับ ราชพฤกษ์3นะครับนวนครหลังนี้รีโนเวทใหม่เรียบร้อยแล้วบ้านเลขที่58/67นะอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ โอ้ยน่ารักเฉียวสวยเฉียวครับมีเหล็กดัดมี ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะนี่ดูหน้าบ้านนิดนึงนี่ฮะทิศตะวันออกนะครับ หลังนี้ หลังมุมนะครับนี่เข้ามาข้างใน โอ้ตะการตาเลยนะครับ ไฟระย้าแต่งสวยงาม นี่ครัว ที่รับประทานอาหารก็มี ไฟหลุมให้ด้วย วิบวับเลยนะครับ ตรงนี้ที่เก็บของนะ ตรงนี้เป็นห้องโถงนะครับแล้วนี่ที่รับประทานอาหารนะครับตั้งโต๊ะตรงนี้เลยนะครับนี่ขึ้นไปชั้น2นะครับนี่แล้วก็มาที่ห้องน้ำ ห้องครัว ห้องน้ำมาดูห้องน้ำหน่อย นี่ฮะ ประมาณนี้เลย วับห้องครัว นี่ ครัวแจมๆนั่นเลยครัวแจมๆเลยนี่ฮะครัว ติดตั้งเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้นะเรียบร้อยแล้วนี่ครับเคาน์เตอร์ built-in นะครับมีพัดลมดูดอากาศให้เรียบร้อย สวยไหมสวยเลยว้าวปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บเลยนะครับอ้าว ไปดูชั้น2กันหน่อย ชั้น2นะ2ก็มี3ห้องนอน นะครับ3ห้องนอนแล้วก็1ห้องน้ำ ขึ้นมาก็มีโถงมีโคมไฟระย้าสวยๆเลย ห้องนอนใหญ่ซ้ายมือห้องน้ำห้อง1ห้อง2นะครับ ประมาณนี้เลย ห้องนอนใหญ่นะ นี่ห้องนอนใหญ่ มีระเบียงด้วย ก็สนอกสนใจก็ มาดูกันด้วยตาเนาะพูดคุยกันนะครับสำหรับราชพฤกษ์3หลังนี้นะครับ20 ตารางวา3ห้องนอน2ห้องน้ำเป็นหลังมุมนะครับต้นโครงการเลยนะฮะ ถูกใจก็ติดต่อกับพี่หนุ่มได้โดยตรงเลยนะครับบ๊ายบาย